ายที่สุดก็คือเรื่องกลิ่นปาก และโรคฟันโรคเหงือก
พี่น้องบางคนใส่ผสมกันเลย
ฮะ
ส่วนเรื่องฟันขาว
แล้วก็บางคนก็แปรงสองรอบไง
พี่มีความรู้สึกว่าเรื่องฟันขาวเป็นเรื่องรองลงมา แต่เรื่องกลิ่นปากคือเป็นเรื่องหลักที่คนต้องการ
ใช่มันไม่ใช่เรื่องตลกเลยกินปาก
โดยเฉพาะเรากินปลาแดกวันนี้นะ
มันไม่ใช่เรื่องตลกค่ะทุกคนกินปากมันไม่ใช่เรื่องตลก
เรื่อง ใช่มันเหตุให้เสียบุคลิก
อุ้ยตื่นเช้ามาหาใส่เฮานี่กับบ่ได้เด้ ทดสอบยาสีฟันเหมือนว่า
ทดสอบยาสีฟันคือสูตรนี้ใช้ได้ครับ
เมื่อกี้ เพิ่นมาบอกโปโยงลางก็เลยบ้านสิไล่บอกพี่น้องบ่บอดแค่
โอบอสอาร์ต
ก็ไล่นี่เลยนี่ไล่มันก็บอก
เปิดเฟซขึ้นมาบัด
สิบ่ได้ซื้ออีกแล้วติ <laughs> โปรบอสอาร์ต ครีมนวดเท่าเหลืออยู่บ่
เอาครีมอาบน้ำอยู่ไหนโอ้นี่
ครีมนวดเท่าเหลืออยู่บ่
เหลือครับครีมนวดเหลือ
แต่ว่าหลอดนี้สิเป็นหลอดสุดท้ายแล้วเด้พี่น้อง
เราจะพัฒนาสูตรนะครับ สูตรเคราตินเราจะพัฒนาสูตร แต่ว่าแชมพูยังทำอยู่นะแชมพูตัวนี้ยังขายดีอยู่
ดีดี
บางคนก็คือซื้อไปใช้โดยที่ไม่ต้องใช้ครีมนวดเลยอย่างเช่นครอบครัวไหนที่ประหยัดอย่างเช่นถ้าเป็นพี่เนี่ย
ใช่ใช่
พี่จะซื้ออันนี้เพราะว่ามันราคาไม่แพง ราคาในบริษัทเท่านาสิเป็นตัวนี้ที่เป็นราคาถูกที่สุด290 บาท
บอสแคร์เฮอร์เบิล
นะครับแต่ได้เยอะ450 ml คนหลายคนก็จะสงสัยว่าเอ้าทำไมสูตรออร์แกนิกอ่ะ ทำไมมันได้น้อยกว่า300 ml แต่ราคา350แต่ตัวนี้450 ml แต่ราคาแค่290 บาทเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นรักษาด้วยนะครับตัวนี้มันจะเป็นบำรุงนะฮะแต่ตัวนี้เป็นรักษา สูตรเคราตินมันจะบำรุงฟื้นฟูคนที่ผมเสียที่เกิดจาก การทำสีผมดัดผมยืดผม นะครับ อะไร
เอาเจ้าเหลียววงผมก่อนอีก
<laughs> เนี่ยอย่างผมแอนที่ต้องรีดต้องทำเคมีอยู่ประจำเนี่ยต้องใช้สูตรเคราติน
ไม่หนูจะบอกว่า ผมหนูอ่ะ ถ้าหนูไม่ใช้ตัวนี้ไว้อ่ะคือมันยิ่งไปกว่านี้อีกอันนี้คือมันเสียมากเลยนะทุกคนแต่ทุกคนต้องเข้าใจว่าหนูทำผมทุกวันหนูมีงานทุกวันแล้วหนูวันวันหนึ่งบางทีเปลี่ยนทรงใช่ไหมคือจังมาหมอลำกับเปลี่ยน
สองรอบ
คันบอใส่บอสแค่ไว้นี่คือคักกว่านี้อีก
ครับ
แล้วก็คือว่าหลายๆคนสังเกตว่าโอ้ทำไมทำผมไม่เสียเหรอนี่แหละก็คือใส่อันนี้ไว้อยู่ขั้นมองสั่นคือเสียคักกว่านี้
ครับ แล้วตัวนี้นะฮะสูตรนี้ก็คือสูตรออร์แกนิกเนี่ย350 3ขวด 1,000 เนี่ยก็คือเป็นสูตรแก้ผมร่วงใครที่มีปัญหาเรื่องผมร่วง
นี่ เพิ่นบอกว่าเพิ่นใช้ออร์แกนิกอ่ะผมเพิ่นขึ้นไม่หลายเนี่ย
มันจะมีลูกผมขึ้นมานะครับสูตรออร์แกนิกตัวนี้3ขวด
อืม
1,000 บาทราคาเดียวกันกับครีมอาบน้ำดีราสกินของแอนอรดีตัวนี้นะฮะครีมอาบน้ำที่บำรุงผิวอาบสะอาดแต่ยังคงความนุ่มชุ่มชื่นให้แก่ผิวพรรณ
ใช่ อ๋อ
และที่สำคัญกลิ่นหอมหอมแบบละมุนหอมแบบฟินเลย คันได้อยู่ไก่นี่คือมีความรู้สึกแบบฟินเลย
แล้วฟองเยอะด้วย
นะครับ ฟองเยอะด้วยนะครับไม่ต้องใช้เยอะตัวนี้นะครับราคาเดียวกันครับ2ตัวนี้สามารถซื้อคละกันได้3ขวด3ชิ้น 1,000 บาทกดลิงก์ที่ปักหมุดวันนี้ฟรีค่าจัดส่งทุกรายการเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับและก็พิเศษสุดเลยยาสีฟันเรายังไม่เคยจัดโปรนะตั้งแต่เอามาขายนี่ก็คือแบบตั้งแต่ผลิตออกมาขายนี่ก็คือวันนี้เป็นวันแรกเลยที่มีการโปรบอกว่าอะไรนะครับ
3 หลอด500 บาท
3หลอด500 บาทแต่2หลอดขายไหมพี่อาร์ต ราคาเดิมใช่ไหมคือ1หลอดอ่ะ200
อยากได้สั่งซื้อที่ไหน
กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับกดลิงก์ด้านล่างเลย
กดลิงก์เลยค่ะ นี่นะพี่ ดูไลฟ์ใช่ไหมนี่มันจะมีนี่ค่ะลิงก์แดงๆนี่ กดเข้าไปฟึบ โตซี แบบนี้ค่ะสีน้ำเงินเนี่ยค่ะกดเข้าไป
ครับ
ปึ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมานะคะจะเด้งรายละเอียด นี่เด้งรายละเอียดแล้วก็มาแล้วก็พิมพ์เข้าไปก็ได้ว่าอยากได้ยาสีฟันค่ะโปร3 หลอด500 บาทอย่างนี้ก็ได้นะคะ
แต่ถ้ามีข้อความอัตโนมัติยังไงก็แล้วแต่นะครับก็แจ้งแอดมินไปเลยว่าผมบอกว่าฟรีค่าจัดส่งเนาะ อันนี้คือตอนนี้คือราคาเราหลอดละ200 บาทนะครับ <coughs> หลอดละ200 บาทหลอดใหญ่ นะครับจะมี2สูตรยาสีฟันของเราก็คือตัวนี้สูตรสมุนไพรที่รักษาเหงือกและรากฟันนะครับตัวนี้จะสูตรฟลูออไรด์สำหรับใครที่อยากให้ฟันขาวฟันดูสะอาดนะครับแต่ตัวนี้จะรักษารากฟันและก็กลิ่นปากได้ดีนะครับแต่ทั้งสองสูตรแหละก็คือเราพิสูจน์แล้วเรื่องกลิ่นปาก
ทุกคนเชื่อไหมบริษัทนี้ที่เราผลิต เขา
เขาถนัดยาสีฟัน
ทำยาสีฟันไม่รู้แบบกี่ยี่ห้อแล้วแล้วเขาถนัดยาสีฟันมากๆสิ่งแรกที่เขาพยายามจะเอามานำเสนอเราก็คือยาสีฟันแต่ว่าเขาบ่คันเขาบ่อยากเฮ็ด
เราไม่อยากทำ
เขาก็เลยบอกให้เขาแบบคือเราอยากทำแชมพูกับครีมอาบน้ำก่อน
ครับ
มันก็ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับเราเนาะเพราะเราไม่ได้คาดหวังบานี้เรื่องยาสีฟันนี่ อันเพิ่นเอามาให้เขาก็บ่เคย test อะแคได้พี่น้อง บานี้เขาเลยมาลองใส่เบิ่งเขาเลยว่าเอามันคือดี คือหนึ่งมันคือดี ปกตินะแอนใช้ เทพไทย แอนเป็นคนใช้เทพไทยพี่บอยใช้แอมเวย์ ใช้แอมเวย์
ผมใช้แอมเวย์แล้วก็เดนทิสเต้
แต่ว่าแอนใส่บ่ได้เด้แอนใส่น้ำร้อนบ่ได้แอนก็ใส่แบบพวกสมุนไพรบานี้เขาก็เลยลองเอาตัว
แต่ก่อน
test มา test ดู แล้วมันรู้สึกว่ามันลืมตัวนั้นไปเลยเราก็เลยสั่งผลิตมา เราแล้วไม่แล้วความหมายคือแบบว่าเอ้าเขาคือหัวเตาหัวมันดีเลยแหม แล้วที่สำคัญนะคะ
เรามาทำทีหลังด้วยเนาะทำแชมพูมาก่อน
ใช่ สินค้าของเราทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นแชมพูครีมอาบน้ำใช้ได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่จนถึงคนสูงอายุก็ยังใช้ได้มันเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อครอบครัวคือไม่ว่าทุกคนจะสั่งไปเนี่ยใช้ได้กันทั้งบ้านบางคนเป็นครอบครัวใหญ่อย่างแต่ก่อนแอนอยู่มีคุณตาคุณยายคุณป้าคุณอาคือห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำรวมใช่ไหม เนี่ยเขาสื่อไว้ตั้งไว้ในห้องน้ำทุกคนใส่ได้น้ำกันเบิดเลยค่ะ
อืม
ไม่ได้จำเพาะเฉพาะว่าอุ้ยอันนี้ของผู้หญิงอันนี้ของผู้ชายหรืออันนี้ของเด็กอะไรเงี้ย
ครับ
คือจริงอันเนี้ยเด็กๆก็ใช้ได้
ครับ
ครีมอาบน้ำแชมพู
มันก็ค่อนข้างที่จะอ่อนโยนนะฮะได้กับทุกสภาพผิว
ใช่
สินค้าของพวกเรา คือจริงๆมีคือพอเราเริ่มทำแล้ว คนมองว่าเรามีชื่อเสียงใช่ไหมก็มีโรงงานหลายโรงงานมาเสนอนะแต่เราเลือกโรงงานที่เรามั่นใจและได้รับมาตรฐานระดับโลกนะครับ
แม่
GMP Plus บวกโรงงานวัตถุทอนบอกไปเลย
มาตรฐานระดับโลกโรคยังเบาหวานติ
คุยกัน โรคเบาหวานและความดันมาเหมือนเลย มาตรฐานโลกนะฮะจริงๆคือมีคนที่จะมาชักจูงไปหลายๆที่แต่เรามั่นใจโรงงานนี้ผลิตออกมาแล้ว
คุณแม่คะกดลิงก์ที่ปักหมุดสำหรับใครที่สนใจสินค้านะคะกดลิงก์ที่ปักหมุดเดี๋ยวแอนสาธิตให้ดูอีกรอบนึง
ตอบโจทย์
เดี๋ยวแอนสาธิตให้ดู เป็นอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ ให้เรากลับกล่องก่อน
เอาไปอันนั้นเฮ็ดหม่องเลย
นี่อันนี้ไลฟ์สดใช่ไหมคะ
ให้ดูลิกบ่
คุณแม่กดตรงนี้นะคะกดตรงนี้กดตรงที่ปักหมุดตรงนี้ค่ะ นี่ ตัวนี้นะคะจะมีเลข8อยู่ตรงนี้กดเข้าไปกดเข้าไปก็จะขึ้นข้อความนะคะข้อความ สั่งซื้อสินค้าบอสแคร์และดีล่าสกินกดลิงก์ที่นี่ได้เลยแล้วก็กดลิงก์เข้าไปกดเข้าไปนะคะแล้วมันก็จะขึ้น
เราพิมพ์ไปก็ได้เราอยากได้อะไรพิมพ์ไป
เพจ บอสแคร์แมนอยากได้เอาสมมติว่าอยากได้ยาสีฟัน อยากได้ยาสีฟัน3หลอด
ก็รอแอดมินตอบ
ปุ๊บส่งค่ะกดส่ง นี่มันก็จะมีข้อความอัตโนมัติเด้งขึ้นมาอันนี้จะเป็นข้อความอัตโนมัตินะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่มั่นใจในราคาหรือเอ๊ะวันนี้มันมีโปรเนาะโปรมันไม่ได้เกี่ยวกับข้อความตรงนี้นะก็รอให้แอดมินตอบนะคะเดี๋ยวแอดมินจะมาสรุปยอดให้นะคะว่าเท่าไหร่แล้วก็ค่อยโอนจ่ายมานะคะ
บอดอาจมานั่งคุ้มพนักงานเลยมือนี้นะ
โอ้ยอหย่างวะ
หลอดที่สามเหลือ100เดียวแถมฟรีค่าส่งอีกต่าง
แถมฟรีค่าจัดส่งทุกรายการนะครับเฉพาะวันนี้เฉพาะวันนี้ถึงเที่ยงคืนวันนี้นะครับสิ้นสุดเที่ยงคืนวันนี้
โอเค สำหรับใครที่สั่งแล้วนะคะเดี๋ยวรอแอดมินตอบสักครู่อย่าเพิ่งส่งข้อความซ้ำอีกนะเดี๋ยวมันจะเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาเรื่อยๆ
ครับผม ออกจากไลฟ์แล้วเข้าใหม่ค่ะ
เป็นอย่างเพิ่น ปักหมุดของเราไม่ขึ้นอ๋อ
อ๋อออกจากไลฟ์แล้วเข้าใหม่นะครับมันจะ มีหมุดขึ้นอยู่ด้านล่าง
สนใจยาสระผมคุณแม่สมพร
ตัวเองเขาไปสวดมนต์ก่อนแล้ว
ได้ เดี๋ยวแอนขาย
ไอ้อิ่มแล้วนะครับ
อิ่มแล้วครับ
ไปเบิ่งหมอลำพกไปนะ <laughs> เอาบางคนนั่นบางคนก็จะกับติดเนาะติดแบบว่า อันติดการแปรงฟันน่ะแหมเหมือนกับว่ากินข้าวทุกครั้งล่าสุดหนูถ่ายรายการกับพี่นิกกี้อ่ะ ดาราน่ะแหม แกเป็นคนที่ กินทุกครั้งแกจะไปแปรงฟันเลย <laughs> เราติดเราบอกว่าเราติดเคลื่อนล่าสุดนั่นมันเป็นรายการแบบรายการชิมแบบพาเที่ยวพากินอะไรอย่างนี้เนาะแล้ววันนั้นไปหลายที่มากแล้วก็กินข้าวกันประมาณแบบ 3-4 รอบนะคะก็กินทุกรอบแกก็แปรงตลอดบางคนก็เป็นแบบนั้น Premium Care Herbal แล้วก็ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์มันมี2สูตรนะคะ มี2สูตร ตั้งแต่ยาสีฟันมาแอนก็ยังไม่ได้มีโอกาสมาแนะนำให้จากเธอแต่ว่าถามว่าเฮานี่แหละเป็นคน test เฮาเป็นคน test
โอ้มันนี่ต้องจ่ายค่าตัวคนขายตัวนี้
สั่งไปเมื่อ10 เดือน 10อ๋อจริงๆโปรโมชั่นก็มีเรื่อยๆค่ะมีเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดสมมติว่าหมดก็รีบตุนไว้เลยก็ได้นะคะ
10.10 ว่าถือกแล้วมื้อนี้ถือกบ่
เมื่อคืนพี่มูดซื้อแชมพูแล้ว2 ขวดขอบพระคุณค่ะเอาไปลองใช้ดูนะคะสินค้าของเราคือมันเป็น สินค้าที่เราเทสมาก่อนแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันดีมันดีจริงๆเราก็อยากบอกต่อ คือถ้าบ่ดีก็คือกับบ่ได้มาการันตีเองเด้แม่นบ่ อยากพี่น้องเอาไปลองใส่เบิ่งบ่แค่ ครีมอาบน้ำ พนักงานบริการตามห้างก็ต้องแปรงเนาะ ใช่ใช่แต่ก่อนตอนที่หนู ฝึกเป็นนักร้องใหม่ๆหนูแต่ก่อนหนูก็แปรงบ่อยแต่ว่าหลังๆมาหนูบ้วนปาก ที่ก่อนจะขึ้นเวทีหรือว่า หรือจะออกไปเจอคนอ่ะหนูจะบ้วนปากก่อนตลอด ก็เลยสิบ่ค่อยอาจจะบ่ค่อยได้แปรงแบบดูสิไหมคะ สั่งแล้ว ยาสีฟันวันนี้มีโปรโมชั่นค่ะ3 หลอด500 บาทปกติเท่าไหร่อ่ะ
525
525 บาทแล้วก็มีโปรส่งฟรีด้วยนะคะถ้าเกิดใครสั่งวันนี้โปรหมดเที่ยงคืนใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วเหลือเวลาอีก5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงเท่านั้นที่ทุกคนสามารถสั่งได้นะคะ โปรวันนี้ถูกจริง
คือ
ปกติ525 บาทเดมีค่าส่งต่างหากอีก
แม่นค่าส่ง50 บาทไงปกติ
อ่ะก็ลดตั้ง75 บาท ลดตั้งเกือบ100
เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าถ้าเราคิดเป็นหลอดนะมันหลอดละ200ไปเลย
ข้อดีของการซื้อสินค้าแบบนี้เนาะ มันอาจจะรอนานหน่อยกับการที่อาจจะต้องรอขนส่งไปถึงบ้าน 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันได้ราคาที่ถูก กว่า ถูกเป็นราคาต้นทุนเป็นราคาต้นทุนแล้วก็เป็นของที่ดีมีคุณภาพไม่ใช่ของที่เกือบจะหมดอายุแล้วค่อยมาลดล้างสต็อกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเข้าไปซื้อน้ำร้านต่างๆเนาะซึ่งโอเคเขาเข้าใจแอนอะเคยเจอดูบางทีแอนไปซื้อแชมพูที่แบบเราคิดว่าเอ้ยมันเป็นโปรลดราคาอย่างเงี้ยเราไปซื้อมาแล้วมาสามันบ่มีฟองพี่น้องคือเขาก็เคยใส่อยู่ยี่ห้อนี่แล้วมันเป็นฟองมันหอมมันสิเขาก็ซื้อมาบาเนียน มันบ่หอมมันบ่มีฟอง เขาก็เลยแบบเฮ้ย มันก็เป็นแบบนี้อย่างสินะเพราะฉะนั้นเราไม่มีทาง รู้ได้เลยว่าเขาเอาอะไรมาลดราคาให้เราแต่ว่าอันนี้คือแอมเป็นผู้ผลิตเองผลิตและจำหน่ายเองมันก็เลยจะการันตีได้ว่าเราเอาสินค้าใหม่มาตลอดมาลดราคาให้กับทุกๆคนได้ ซื้อไปใช้กันนะคะ นี่ห้อใจบังไฟแสนเมเล็กเตยแล้ว มีโครงการจะทำโลชั่นกลิ่นสมุน โลชั่นน่ะพี่แอน test ประมาณ3 รอบแล้วแต่ก็ยังไม่ถูกใจ ก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางของเรา สักเท่าไหร่ คืออาจหรือไม่งั้นก็อาจจะเปลี่ยนบริษัทอะไรอย่างเงี้ยก็มีการคุยกันกับพี่โออยู่ค่ะแต่สำหรับในสิ่งที่แอนมันมีเยอะ ที่แอนอยากทำแอนอยากทำสครับอยากทำอะไรที่มันเกี่ยวกับผิวนี่แหละแต่ว่า มีสินค้าใหม่อุบไปก่อนยังไม่บอกว่าเป็นอะไร <laughs> นอกเหนือจากยาสีฟัน นะคะอันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่แอนทำกับพี่โอต่างหาก ก็จะเป็นสินค้าใหม่อีกอย่างหนึ่ง เก็บเงินปลายทางมีค่าส่งไหมอาร์ต
วันนี้ฟรีค่าจัดส่งนะครับ
วันนี้ฟรีปลายทางกับฟรีเหรอ
ค่าจัดส่งปลายทางอ่ะ
บอแล้วปลายทางมันต้องจ่ายเองเด้พี่น้อง แต่ว่าขั้นสมมติว่าพี่น้อง สั่ง กับบ่แม่ส่งปลายทางแหม่
แม่ฝากเงินไปเฮ็ดข้าวปลา
ไหน ขอบคุณหลายๆจ้าแม่ แป๊บนึงนะจ้ะ
ไม่เคยเจอตัวจริงเลยวันนี้ค่ะแม่ขอกอดหน่อย โอ้ยน้ำตาจะไหล แม่ แม่จ๋าเป็นหนูไปติดกระถิ่นได้แม่
ได้ ขอบคุณมากๆค่ะ
แม่จะรอ แม่ติดตามมา3 ปีแล้ว แม่จะ
พอดี
กำไรคุณแม่กำไร
ได้ แม่นั่งรอก่อนไหมแม่นั่งรอข้างล่างก่อนก็ได้หรือว่า นั่งรอก่อนแล้วหนูลงไปเลยพอดีหนูไลฟ์สด
แม่ไปเพิ่มโต๊ะไม่เป็นไรแม่เอาเงินมาฝากไว้ไปติด โอเค ติดกระถิ่นให้แม่แม่โอนไม่เป็น มาอยู่สามย่านมันไกลไปไกลมาแม่ ไม่เคยได้มาดูเลย ขอร้องลูกให้ลูกมาส่ง โอ้ยจะมาเจอตัวจริงแล้วอยากกอดกอดกอด แล้วเดี๋ยวแม่ไปดูหน้าเวที
ได้
แม่ไม่รบกวนแล้วค่ะ
ได้ค่ะ
ครับ โอ้ยเอาไปพิมพ์กันออกมาเลยลูก เจอตัวจริงเสียงจริงเลยนะ
ขอบคุณครับ
โอ้แม่เราเอา
แม่
ตานอนตาหลับแล้วเห็นตัวจริงแล้ว
อัน
พี่บอยอยู่ไหนอะ
โปรยาสีฟัน3หลอดโอนแล้วขอบคุณค่ะโปรยาสีฟัน3หลอด500 บาทนะคะวันนี้ ขอบพระคุณค่ะ
ดีใจมากเลย
อ๋อขอบคุณมากครับ
แม่จะโอนให้แม่โอนไม่เป็น คือเราไม่ได้ทำโอนบัญชี จะซื้อในการวานลูกทำให้
กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะคะสำหรับผู้ใดที่อยากได้สินค้าเด้อ มีแชมพู ออร์แกนิกค่ะ แล้วก็เคราติน ครีมอาบน้ำ แล้วก็มียาสีฟัน ส่วนมากหลายๆคนก็จะมีแชมพูกับครีมอาบน้ำติดบ้านอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ลองยาสีฟันก็ลองดูนะคะ อุ้ยน้ำหอม น้ำหอมก็แบบว่านี่ ใช่ค่ะปลายทางจะไม่ได้ส่งฟรีนะคะมีค่าส่งต่างหาก โอนโลดพี่น้อง โอนแล้วมันชั่ว โอนแล้วชั่วกว่า ถ้าเกิดสมมติว่าปลายทางนี่ก็บ่รู้ว่า คันหาสมมติว่าเฮาบ่อยู่บ้านหรือว่าเฮาบ่ได้รับโทรศัพท์หรือสินค้ามันตีกลับมาสิพี่น้องก็สิบ่ได้ของเด้แต่ว่าคือพูดถึงว่าให้ทุกคนน่ะแบบโอนไปเลยกับว่าได้เป็นหยังค่ะหมายถึงว่าสั่งวันนี้ ก็ให้ลูกกดโอนให้ก็ได้ <laughs> สนใจยาสีฟันขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ แม่เราเอาอัน ติดตามมา3 ปีแล้วเอาเงินมาทำมารวมทำบุญน้ำค่ะบุญกฐินที่สิเหตุหาคุณตาเนาะค่ะวันที่21พฤศจิกายนนะคะก็ เมื่อคืนก็มีต้นผ้าป่ามา2 ต้น ฉันรอน้ำหอมกลิ่นพี่บอย พี่บอยมีน้ำหอมเยอะมากแล้วก็กลิ่นแบบ กลิ่นไม่เหมือนกันสักกลิ่นเลย แต่ของอย่างของแอนอ่ะคือแอนจะค่อนข้างที่จะชอบน้ำหอมกลิ่นที่หวานที่เหมือนขนมอะไรอย่างเงี้ย แต่ของพี่บอยคือแล้วแต่สไตล์การอยากฉีดของแกเลย ขอบพระคุณค่ะ ถาฟังพี่น้องต้องถาฟังในส่วนของวงแอนแต่ว่าค่ะถ้าเกิดวงใหญ่เนี่ยด้วยความที่เพิ่นนั่น เพิ่นเป็นหมอลำอยู่นี่ทุกๆคน มีสิทธิ์ที่จะร้องเพลงใหม่ๆอัปเดตกันได้นะคะ แต่ว่าคันเฮาบ่ได้อยากแบบว่าเป็นอันนี้ บ่อยากแบบอุ้ยว่ามันมีเพลงใดมาใหม่เฮาต้องลองบ่แม่น ครีมอาบน้ำใช้แล้วรีแลกซ์หนูชอบหนูว่ามันหอมมากมันเหมือนน้ำหอมที่หนูแบบ ยอมที่จะเสียสละเอาเงินซื้อ เป็นกลิ่นแรกเป็นน้ำหอมที่แพงที่สุดขวดแรกที่แอนใช้ก็คือกลิ่นนี้ หนูไม่มีตังค์เยอะหรอกแต่ว่าหนูอยากได้หนูมาอีหลีแล้วบัดนี้ พอไปซื้อมาฉีดเขาก็ค่อยๆฉีดเอาเนาะค่อยๆฉีดค่อยๆค่อยๆแบบ ยามันเบิดไหม <laughs> ก็เลยลองเอามาทำ เป็นครีมอาบน้ำดูนะคะ เดี๋ยวรอพี่บอยสวดมนต์ก่อน สนใจน้ำหอม ยังค่ะยังไม่ได้ผลิตค่ะ วันนี้นะคะโปรโมชั่นยาสีฟัน3หลอด3หลอด500บาท3หลอด500บาทเท่านั้นปกติ525บาทค่ะค่าส่งฟรีด้วย ส่งฟรีด้วยนะคะส่งฟรีด้วย ก็อย่าลืม อุดหนุนกันนะคะ เพิ่งผลิตมาเลย สดๆร้อนๆกับผลิตภัณฑ์ใหม่ ใส่แล้วห้องน้ำ บ่ได้ว่าจังสันจังสี่เด้ข่อยเอาอันนี้ล้างห้องน้ำพร้อมทั้งเทียพอข่อยอยากมันได้กลิ่นหอม บางคนขัดพื้นเป็นว่าขัดพื้นหรือล้างคราบสบู่อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ถ้าเกิดใช้น้ำยาล้างห้องน้ำมันก็จะมีกลิ่นที่แบบ มันแรงเนาะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าแอนอะเป็นคนที่ชอบเอาครีมอาบน้ำล้างห้องน้ำ เพราะมันจะได้หอมมันก็เลยเบิดเร็ว หอมจริงลิ้นรุ่น limited บางคนก็บอกว่าชอบกลิ่นเดิมมากกว่าบางคนก็บอกว่าชอบ รุ่น limited เหมือนกัน แต่ หลายๆคนส่วนมาก ประมาณ 80% ที่บอกว่า กลิ่นเดิมดีกว่า ฉันเตรียมต้นผาป้าแล้วได้เลยมาแห่ ยามมื้อเว้นมีรถแห่ ยามมื้อเว้นมีรถแห่ แล้วก็ยามมื้อคืนกับหมอลำใจเกินร้อยค่ะ จ้างเจ้าของ
ไอ้เอาไม่ไปไหนบ้าง
ฮะอยู่ในเงินวินช้างหน่อย
นี่มันบ้าง
แอนมีมั้
ก็เห็นดิ
กล้องลุยไหม
เออก็เห็น
ฟังนั่นไหม
ก็เห็น
ผู้ใดโอนให้แม่ วันนี้หมอลำใจเกินร้อยที่พัทยานะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกๆกำลังใจเมื่อคืนด้วยนะคะ แล้วก็มื้อนี้พี่น้องผู้ใดที่อยู่ในกลุ่มปิดแล้วกะ รับชมอีกหนึ่งคืนนะคะก็จะมีทีมไลฟ์สด ให้ด้วย เดี๋ยวเด้อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ให้อาร์ตได้ไหม เดี๋ยว
บอกเดี๋ยวแม่เหมารถตู้ไปสารคามจริงนะเนี่ยไม่มาส่งแม่
สวัสดีครับพี่น้องครับ
หน้าตาเหมือนใน นั่นมึงแม่ว่าเหมือนกันนะนี่คือเจ้านี่เหมือนกันครูเนี่ยครูสอนฝึกเต้นน่ะ แม่รู้จักแทบทุกคนเลย
เด็ดชาตัวนี้ลง
เดี๋ยวเอาไปตาก
เดี๋ยวเมื่อคืน ที่หนูไปเล่นเทศพระประแดงใช่ไหมพ่อมาใช่ไหม
ครับ
แม่ก็ดู แอนตัวจริงจริงเนาะ น่ารักอ่ะ
สวัสดีครับใช้ทุกอย่างของบอสมานี่ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์บอสแค่นะครับพี่น้องครับตอนนี้เฮากะ มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากพี่น้องนะครับก็จะเป็น ยาสีฟันวันนี้นะครับ แต่ทุกอย่างก็คือส่งฟรีนะครับพี่น้องครับวันนี้ส่งฟรีทุกอย่างเลย บอสใจดีนะครับพี่น้อง
แต่แม่ซื้อสดไปเลยแม่สั่งไม่เป็น เป็นลมแล้วมั้ง
แม่ซื้ออยู่หน้างานบอก
แต่แม่ซื้อนี่ไปเลย
อ๋อ
แม่สั่งส่งไม่เป็น แม่สั่งไม่เป็น ถ้าลูกมาแหละแล้วเมื่อไหร่จะได้ใช้ แม่ซื้อไป
<laughs> เขากลับมาบ่อยไหมแม่
เขาอยู่แค่นะเขาอยู่แค่บ้านค่ายนะแม่อยู่อำเภอแกลง
อ๋อ
ตอนนั้นบอยกับแอนไปเล่นที่จันทร์ทุเรียนก็ผ่านบ้านแม่ไปแหละ
ค่าบัตร 200ค่ะแมนครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์
อะไรสด
อ๋อแม่ไปแล้วแม่ลอยออกไปแล้ว สอดแต่งตัวว่ามันนี่ ใช้มือตัวเลยตีแมนครับเปล่ามันนี่ พอขึ้นไปกินเขาว่าอันนี้กะอันนี้ละ นี่ละนี่ละสูตรจวดจ้าที่สุดแล้ว สวัสดีครับสวัสดีแม่น้อยครับสวัสดีแม่น้อยสวัสดีนะครับพี่น้องครับพรุ่งนี้ผู้ใดอยู่โซนพัทยา
2 3 4 ทดสอบ ขอกราบน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะน้อมต่อผู้ใดอาจารย์ประมาณนี้
มาเบิ่งหมอลำได้เลยครับ สู้ๆจ้าขอบคุณมากๆครับพี่น้องครับอย่าลืมเด้อมื้อนี้สำหรับ โปรโมชั่น บอสแคร์ของเรานะครับ
ขอกราบน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบน้อมต่อพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้
ที่สิงสถิตณที่แห่งนี้ กราบสวัสดีพี่น้องแฟนๆพี่น้อง พัทยาพี่น้องชลบุรีพี่น้องจากหลายๆสถานที่พี่น้องอีสานคนบ้านเฮ้านะครับ
ดีเรสกินหอมเหมือนโลชั่นวิกตอเรีย
เสียงจากเวทีทำการแสดงของลูกหลานทีมงานหมอลำร่วมสมัย
พี่น้องครับ
หมอลำใจเกินร้อยครับศิลปินจากเมืองตะกศิลามหาสารคาม
เอา หมอลำร่วมสมัย
เอกลักษณ์วัฒนธรรมลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่น
คุณ
ด้วยการนำทีมของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยครับพระเอกบอย ศิริชัย
สนใจยาสีฟันค่ะสนใจ
เดินทางมาจากบ้านเลขที่
ให้พี่น้องกด
111บ้านโนนสะแบงตำบลขามเลี่ยง
ที่ ลิงก์ปักหมุดด้านล่างนะครับพี่น้องครับพี่น้อง
อำเภอกันทรวิชัยจังหวัด
สื่อ
จะเห็น
มหาสารคาม
ซอยในพี่น้องมาดิ
เอกลักษณ์วัฒนธรรมลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นสืบตำนานหมอลำหมอแคนให้คงอยู่คู่กับคนอีสานตำนานเท่านานครับมือนี้มีโอกาสนำผลงานการแสดงฝากตอนพี่น้องนะครับพี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้แล้วเข้าสู่สถานลันเพลินได้เลยนะครับหมอลำใจเกินร้อยทุกระบบตอนนี้พร้อมแล้วที่จะมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับขอบคุณทีมงานคณะผู้จัดทีมงาน
พอได้พร้อมอยู่
มีลำสิ่งบ่ค่ะ
พระประแดงโปรโมชั่นครับให้ความเมตตากับหมอลำใจเกินร้อย
เอาบ่รู้เด้
ได้มีโอกาสนำคาราวานความสุขมอบให้พี่น้องแฟนๆสำหรับค่ำคืนของวันนี้ ขอบคุณเจ้าของสถานที่ดีๆตรงนี้นะครับขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านทุกนายครับขอบคุณทุกความหักทุกแห่งใจพี่น้องเฮ้าหน้าห้าหน้าเวทีนะครับเข้าสู่สถานลานเพลินเรียบร้อยแล้วนะครับเอาพี่น้องถามว่าผลิตภัณฑ์บอสแคร์ซื้อได้ยุ่มองใดนะครับพี่น้องยางเข้ามาหลังเวทีได้เลยนะครับบูธกิจกรรมของบอสแคร์นะครับอยู่หลังเวทีน้องออยล่อบริการพี่น้องอยู่นะครับขอบคุณความหักความแพง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เออเป่าอุ่นมันออกดีอีหลีว่ะ
ครับความเมตตาพี่น้องเคยใส่แล้วหูจักว่าดีเนาะพี่น้องอยากจะได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ยาสระผมแชมพูนะครับครีมนวด
บอกดูได้แหละฮะบ่เสีย
ก็มันเป็นฮ้อนมันสิออก
บ่ว่าจะเป็น ยาสีฟันนะครับครีมอาบน้ำของน้องแอนอรดีนะครับภายใต้แบรนด์บอสแคร์พี่น้องยางเข้ามาหลังเวทีไรเดอร์นะครับ หมอลำใจเกินร้อยปีที่8มาพร้อมกับผู้ให้การสนับสนุนหลัก
วันนี้เขาจะไปแบบ 4 คูณคนครับแต่ว่าคือเอาหนามา
บริษัทเฮฟวี่ดีไลท์จำกัดสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์และการตลาดทุกประเภท
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เครื่องดื่ม M150 รวมมวลอาหารแจกทองทุกงานหมอลำกับสูตรใหม่หอมน้ำผึ้ง10
วันนี้เขาไปแบบ
บาท
4 คูณ 100
แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์บอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักสุขภาพของเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคุณคือผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับรวมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไปกับหมอลำหมอแคนหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลปีที่8ปีนี้พี่น้องครับปีที่ 8กับการ on tour รอบแรกได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามทางข้าวพี่น้องในเขตพัทยาพี่น้องครับมือนี้หวังเป็นอย่างยิ่งพี่น้องที่เดินทางเป็นแห้งใจนะครับสถานที่ตรงนี้มาเกิดได้ก็อบอุ่นถูกเถือปักเข้าออกหนาเวทีไปหาพี่น้องเฮา
สวัสดีพี่อาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานที่มาทำงานอยู่พัทยาครับ
โอ้ยมีลำสิ่งบ่
สวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องแฟนๆเข้าสู่สถานลานเพลินสถานที่ตรงนี้นะครับมาเกิดได้ก็อบอุ่นถูกเถือพี่น้องให้ความหักความแพงความเมตตากับหมอลำใจเกินร้อยด้วยดีเสมอมาพี่น้องครับพี่น้องเห็นตากล้องวันนี้เรามีไลฟ์กลุ่มปิดนะครับ
แม่น
มวลบ่มีทีสิ้นสุดหมอลำใจเกินร้อยปีที่8นะครับส่งสัญญาณภาพและเสียงโดยทีมงานเอเย่นแซกโซโฟนอุบลราชธานีครับรวม
สวัสดีทั้งแน่ครับ
เดินสายไปกับหมอลำใจเกินร้อยสองมือแล้วมือว่านนี่มอบความสุขให้พี่น้องอยู่ในเขตพระประแดงอาเขตมือนี้เดินทางมาหาพี่น้องพัทยานะครับเอาพี่น้องเข้ามาแล้วประชาสัมพันธ์ซอยคณะผู้จัดเฮ้าพี่น้องครับถ่ายรูปเวทีโพสเฟซบุ๊กนะครับซอยกับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยพร้อมกับศิลปินเฮ้าบนทุกคนบ่ว่าสิเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังโพสซอยกัน
แม่น ถ้าเห็น3-4 คนอีกกันว่าแสดงว่าหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงแน่นอนครับผม
ครับ
1,000,000%เลยมื่อนี้
ปลอดฟ้าปลอดฝนเนาะมือนี้ฝนว่าตกพี่น้องครับเป็นยังบุญยังคูดหมอลำใจเกินร้อยซ้อมเอางานโชว์3 เดือนนะครับได้มีโอกาสลงมาหาพี่น้องมือนี้ขอไปสกอนเด้อนะครับเทวบุตรเทวดาขอไปสกอนแต่ว่าเบิ่งแบบว่ามีป่าว่ามีฝนพี่น้องที่กำลังต้นไหลสดนะครับจากการควบคุมก็ไหลไป
เดี๋ยวเพิ่นสิมีการไล่อยู่หน้าเวทีล่ะครับ
ไหม
ก็สิได้ลงไล่หม้องนี้โปรโมชั่นสิฮอด
ก็ไหลแล้วครับ ไหลแล้วนะครับถ้าเกิดไหลแล้วพี่น้องครับกดลิงก์ตู้ปันหมดนะครับเข้ากลุ่มด้วยกันนะครับวันนี้มอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆอีกหนึ่งวันครับ EP
โปรโมชั่น สิฮอดเที่ยงคืนมื้อนี้เด้อครับเดี๋ยวผมสิแจ้งทางแอดมินไว้ ผู้ใดบ่ทันได้สั่งก็ฟ้าวสั่งไป
ที่3
ไว้ประจำบ้านประจำครัวเรือนนะครับ
มวนก็ไม่มีสิ้นสุดหมอลำใจเกินร้อยปีที่8นะครับมอบความสุขให้พี่น้องนะครับขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องที่กำลังเข้ามาสู่
ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์นะครับขอบคุณหลายๆครับผม